แล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Shadow Fight 2 มีเสียงอะไรคาใจมันก็ ถ้าได้เสียงคนอาบน้ำก็ขออภัยด้วยแม่งมารังอาบน้ำ เนี่ยอยู่ในห้องส่วนตัวแล้วแม่งมันอาบน้ำห้องกู เราไปเล่นกัน เฮ้ย กดผิด เสียงก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใส่ อีกนิดเดียวตรงนี้ อุ้ย แต่ละด่านใช้สมาธิในการเล่นสูงสุด โอ้ หมดแล้ว ทำไงอ่ะ หมดแล้วอ่ะ เงินไม่มี เสียดายเสียดายเนาะ แวน อย่าเอาอาวุธอันอื่นมาให้นะ อ้าวแขนหายไปไหนวะ แขนหายไปไหนวะ เอา ให้อาวุธอะไร นี่ ให้อาวุธอะไร ให้อาวุธอะไรเนี่ย อาวุธอะไร โอ้ โอ้ ไอ้บ้า นี่อาวุธแม่งไม่พวกฉี โอ้ ตูม ใครจะเสียดายไปได้เนาะ อย่างนี้แล้วล่ะ โฮน โอ้แบตเหลือน้อยจัง จักหน่อยเดี๋ยวจะมีเสียงตีดดตีดดหน่อยนะ เพราะว่า จะไปชาร์จแบตไงล่ะ โอ้ โอ้ จัง ท่าหนึ่ง อู้ท่าหนึ่งลดนิดหน่อย ท่าสองนี่ลดอย่างเยอะเลย ต่อท่าอย่างไวอ่ะ อย่ากระตัดต่อท่า กระตัดต่อท่าให้เราหยุดแล้วมันก็ทำใหม่ซะ ฉากยะ โอ้ โอ้นี่แน่ โช เฮ้อสะอึกเลย ก็อย่างที่ว่าไปผมสะอึกนั่นแหละไม่เกี่ยวกับอุ๊ นี่แน่นี่แน่ โอ้ย มันทำอะไรเนี่ย โอ้ ซีเรียสไหม ด่านที่50 10 10 เออ ผู้โดนเข็มขัดแทง ทำไมมันได้น้อยจังเลย 9,000แล้ว ไงจะไปเอาไงต่อ ต่อจากนี้จะสีเหลือง อะไรวะ มักเป็นอย่างเงี้ย เวลากูจะเปิดแม่งให้ อ๋อมีเสียงตีระฆังดด มันมาแน่ควาย มาให้ไว มาให้ไว กูเนี่ยแหละต้องบอกตัวเองก่อนว่าต้องมาให้ไวบอมระเบิดซะ เอื้อ เอื้อก่อนบอม บอมเลยบอม เพิ่งได้ยินเสียงมัน เพิ่งเสียงแม่งระเบิดเองนะเนี่ย ทำไมมันบนรถเบาจัง ลาก่อน ท่วม เละเลย เละเป็นโจ๊ก เดี๋ยวมันไม่ส่งเสียงพูดเลย ใช่แล้วท่านผู้ชม ด่านที่สอง อู้ไม่มีวันแตะมือข้าได้ อุ้ยอย่าพูด อู้อย่าพูดนะ ขออภัยครับพ่อผมกวน พูดเครียดอยู่นะ อะไรก็ไม่รู้ไอ้พ่อผม พูดอยู่น่ะ ไม่เห็นหรือไงว่าเขาแคสเกมกันอยู่เนาะ พ่อบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้ น่าจะแยกทางแล้วมาแคสไปได้ ไม่น่ามาแคสตอนนี้เลย แต่น่าไม่อยากให้พ่อตื่นเลย ตื่นแล้วน่ารำคาญนะ ปล่อยใจพ่อของผมเป็นคนดีนะครับอ้าวไม่ต้องบอมระเบิด ไม่ต้องบอมระเบิดเลย โทรศัพท์ก็แตกแตก ของผมเนี่ย เชื่อ แตกมา2 ครั้งแล้วนะ แตกมา2 ครั้งก็มันยังไม่ทันเลย มันจักมันอยู่ได้นาน ใช้มา5 ปีแล้วนะ แฟบ โอ้ยโอ้โห ตายอย่ามาระเบิดใส่ฉันนะ โอ้ ยังเร็วเลย คือเดินทางมาแต่ละที่เดิม ไม่ใช่ไหม หรือทุกเหมือนกันหมด โอ้ ไม่ได้ท่านี้เลยนะเนี่ย นี่ ท่านี้แหละท่าสาก นี่ นานๆทีมันจะบอมให้นะเนี่ย โอ้ ถ้าบอมในตอนด่านหัวหน้าที่เราเกิด อาวุธนี้นะ บอมระเบิดซะ ลาก่อน เพื่อนฝูง เลี้ยวไป เกือบ100ครับไป2 ศพ โอ้ เหลือน้อยแล้วนะเนี่ย เอาละเจ้าผมแดงนี่นะ ไปมัน นี่โอ้อย่างแรง ตาย ให้ผมถอยหลังไปอีกหน่อยไม่เกลียดผู้หญิงมากเลยนะนั่น อันนั้นเหยียบตัวผู้หญิง ว้า เนี่ยผู้ชายกันเหยียบกันได้นะเพื่อน เนี่ย โอ้ ผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้ชายมันไม่สุภาพเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแต่ผู้หญิงมันไม่สุภาพ โอ้ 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 อิชา ไอ้บ้า เตะ ไอ้ยะ ไม่ทำบอมเลย ด่านต่อไป ด่านข่าวผมตาย โอ้ไอ้นี่เหรอไอ้หมุนตัว ตัวข้าแพ้แน่นอน ไปถึงเจ้าหมุนตัวผมแพ้ครับ ถึงด่านเจ้าหมุน อาวุธหมุนตัวดิเนี่ย ได้ไง อาวุธหมุนตัว ทุกอย่างมันไม่เกี่ยวกับคนเล่นนะ โอ้ไม่ใช่ทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธ อะไรคนเล่นมั้ง ตาย ตายไปสิหนึ่งดอก เอา กิน จะตายแล้วเนี่ย ลาก่อน ดีนะที่ด่านนี้อุ้ย อะไรกูถามผม มันไม่น่าไปผุดไปเกิดอย่างนี้เลย จริงๆอะไรก็ได้5 นาที6 นาที7 นาที8 นาที9 นาที ได้เงินเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่เนี่ย10,000อะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้โฆษณาป่ะ เกลียดโฆษณาเป็นอย่างยิ่ง เฟเชีย หมวกเขาไม่เคยดูเลย หน้าตาอย่างนี้อะไรแม่งอัพได้เหรอ โอ้ เดี๋ยวไม่อัพ ไม่อัพ อะไรอัพได้อีกแล้วเหรอ อันนี้มันใช้แต่สีเขียวเหรอ มันต้องใช้แต่ตรงนี้ใช่ไหม แพงคือมัน คือแม่งแพงอย่างยอดยิ่งอะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเลื่อนไม่ได้ เดี๋ยวเก็บเข้าไป ตอนเก็บนี่มันยากชาเหลือเกิน แล้วเป้าหมายของเราวันนี้คือเก็บเงินซื้อเจ้าอาวุธ เกาะไฟ ไม่ใช่อาวุธ
อะไรทราบบอก รู้ดีกับแก
โอ้ครอบครัวผมนี่มีความสุขเนาะ
ถ้าไปอาบน้ำไปลูกไป หนูครับ